ดีจ้าข้าวจี่มาแล้วจ้า วันนี้เราจะมาพามาดู วิถีเซเลบนอนตื่นสายกันนะครับ ตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้ว เซเลบตื่นหรือยังนะ เซเลบน้อยหอยสัง
ตื่นแล้ว ฮัลโหล พากันตื่นแล้วเหรอ เก้าโมงครึ่งแล้ว ไปทำงานได้แล้ว ไปทำงานได้แล้วค่ะ เอาเด็กหญิงโมโม่เด็กหญิงโมโม่ เอามันจะเหยียบพี่ไอติม พี่จีครับพี่จีครับ ดีใจดีใจจังเลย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  เอาพี่หมูไม่ดีใจคนเดียวเหรอ ไอไอติมไอติมดีใจค่ะ แน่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  โอ้ยมันจะเหยียบน้องพี่แผน โอ้ยวุ่นวาย วุ่นวายจริงๆ วุ่นวายจริงๆวุ่นวายจริงๆนี่โมโม่ เอาเอา ใจเย็นๆใจเย็นๆ สงบสติอารมณ์ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ ไอติมใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆพี่จีพี่แผน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆพี่จีอ่ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆครับพี่หมู เอาเอา สองพี่น้องเอา เออรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆ พี่จีระวังเหยียบไอติมนะพี่จีนะน้องยิ่งตัวเล็กนะพี่จีนะ ใจเย็นๆกันหน่อยได้ไหม เออ น่ะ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 เด็กหญิงไอติมนี่มันเก่งนะ พี่หมูไม่เอาลูกพอแล้วเดี๋ยวพาออกไป ไปทำงานได้แล้ว ปล่อยให้นอนถึงเก้าโมงครึ่งแล้วจะสิบโมงแล้วไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแก๊งอ้วนอัวแฟมิลี่ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย เอาเอาจะไปหรือเปล่าเนี่ย